บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันในช่วงที่สามกับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เรายังคงอยู่ในประเด็นสำคัญครับที่ต้องหันมาสนใจกันอย่างมากนะครับในเรื่องของระบบแฟนที่วัยรุ่นนะครับหรือว่าไม่ใช่วัยรุ่นเนี่ยนะครับก็ยังคงยังคงชอบยังคงนิยมในระบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามองด้วยกับสายตาของอิสลามเนี่ยขัดกันเห็นๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โครงสร้างของระบบสังคมเนี่ยมันผิดนะครับแล้วทำให้โครงสร้างของระบบสังคมเนี่ยอยู่กันอย่างไม่มีความสุขนะครับใครอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ทำได้ตามความชอบความรู้สึกของตัวเองนะครับในเรื่องของการคบหากันเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องห้ามในอิสลามอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็เป็นประเด็นที่เราเห็นว่าน่าจะมีความสำคัญกับรายการสร้างบ้านอิสลามอย่างมากครับอาจารย์อิมครับ
ครับผมนะฮะดังนั้นเนี่ยอยากที่จะช่วยกันรณรงค์นะฮะในส่วนต่างๆของสังคมเนี่ยให้เราเนี่ยมีความหึงหวง
ครับ
ในครอบครัวของเรา คนที่อยู่เป็นลูกของเราเป็นภรรยาของเราเป็นน้องสาวของเราเป็นพี่สาวของเรามีความหึงหวง
อืม ครับ
ซึ่งการหึงหวงตรงนี้เนี่ยผมถือว่ามีประโยชน์ทำไม
อืม
เมื่อเรารู้สึกหึงหวงแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปหึงหวงครอบครัวคนอื่นเช่นกันหมายความว่าเราจะไม่ไปอาธรรมครอบครัวคนอื่นเขา
อืมครับ
เราจะไม่แสดงอะไรที่ไม่ดีกับเขาอันเนื่องจากเราไม่ต้องการที่จะให้เขาเนี่ยมาทำอะไรในลักษณะที่ไม่ดีกับครอบครัวเราเนี่ยเช่นกันนะฮะดังนั้นการหึงหวงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความมีความสำคัญมีความจำเป็นนะฮะถ้าเราไม่ลืมนะฮะอย่างที่อาจารย์บุคอรีบอกว่าชัยฏอนเนี่ยมันมันจะเข้ามาหลอกล่อมาล่อลวงเราเนี่ยตลอดเวลานะฮะในการที่จะให้เราเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะฮะที่ชัยฏอนเนี่ยบอกนะฮะกอละฟะบิกอละร็อบบิบิมาอักวัยตะนีละอุซัยยินันละฮุมฟิลอัรฎิ
อืมครับ ครับ
วะละอูวียันนะฮุมอัจมะอีนนี่คือชัยฏอนนโยบายของชัยฏอนเนี่ยบอกว่าโอ้อัลลอฮ์เนื่องจากที่ท่านพระองค์ท่านเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยหลงทางข้าเนี่ยจะล่อลวงอุซัยยินันนะละฮุมนะฮะบอกว่าจะล่อลวงพวกเขาที่มันอยู่บนแผ่นดินนี้เนี่ยและจะหลอกลวงพวกเขาเนี่ยทั้งหมดเลยละอูวียันนะฮุมอัจมะอีนนั่นคือความคาดแค้นอาฆาตพยาบาทของชัยฏอนที่จะให้เกิดการล่อลวงมนุษยชาติเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะอัลลอฮ์บอกว่าอิลลาอันนี้ชัยฏอนบอกเช่นกันนะอัลลอฮ์มันนำมากล่าวไว้ในกุรอานอิลลาอิบาดะกะมินฮุมุลมุคลาซีนนอกจากปวงบ่าวของพระองค์ท่านที่เขามีความบริสุทธิ์ใจหรือว่าเอ่อรอดพ้นมีความบริสุทธิ์จากการที่จะถูกชัยฏอนเนี่ยล่อลวงดังนั้นบุคคลที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่เฉพาะว่าใครคนหนึ่งที่จะประสบกับบททดสอบตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืม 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 อืมครับ
แม้แต่เราเองที่กำลังถือว่าเราทำงานศาสนาส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
หรือคนอื่นๆที่เรากำลังทำงานศาสนาเช่นกันเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะรอดพ้นจากการถูกทดสอบตรงนี้หรือว่าจะรอดพ้นจากการล่อลวงตรงนี้เนี่ยนอกจากมันไม่ได้มีเงื่อนไขนะนอกจากคนที่ทำงานศาสนา
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่แต่อัลลอฮ์บอกว่านอกจากบ่าวของอัลลอฮ์ที่
ไม่มีครับ
มีความบริสุทธิ์ใจเนี่ยจริงใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นครับ
อืมครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับที่เราจะต้องศึกษานะครับหาช่องทางอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้เราเนี่ยมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะครับจะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆจากความวุ่นวายต่างๆครับที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราครับซึ่งในวันนี้นะครับรายการสร้างบ้านอิสลามนะครับเราได้รับการสนับสนุน พิเศษเลยนะครับจากอาจารย์นาอีมนะครับที่จะมาแจกหนังสือพี่น้องที่ติดตามรับชมทางบ้านนะครับที่อยากจะโทรมามีส่วนร่วมกับเรานะครับจริงๆแล้วนะครับเนื้อหาที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยโทรมามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยก็น่าจะเป็นเนื้อหาที่เรานำเสนอกันอยู่นี่แหละ
ณวันนี้นะครับ
นะครับว่าเอ๊ะพี่น้องเห็นว่าอย่างไรนะครับกับการที่จะป้องกันหรือว่ามีวิธีการอย่างไรในการที่จะป้องกันให้กับลูกหลานของตัวเองเนี่ยให้พ้นจากระบบแฟนให้ได้เพราะว่าผมว่ามันยากมากเลยครับอาจารย์นาอีมที่จะทำให้เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยครับอยู่ในโรงเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนของเราที่คบหากันเนี่ยเขามีแฟน
อืม
หรือว่าคนที่อยู่ในห้องเรียนที่ห้องเรียนเดียวกันกับเราเนี่ยเขามีแฟนกันแล้วเขาก็ต้องพูดคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่าเนี่ยโอ้โหวันนี้ไปคุยกับแฟนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นปัญหาที่เออน่าจะเกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการสร้างบ้านอิสลามครับพี่น้องมีวิธีการอย่างไรในการที่จะรณรงค์ในเรื่องของระบบแฟนเนี่ยให้มันหายไปจากสังคมนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมากนะครับที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันคิดถึงปัญหานะครับว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับในการดูแลเยาวชนบุตรหลานของเรานะครับเพื่อที่จะให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ พูดถึงในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการการเขาเรียกอะไรการการใช้ชีวิตในระบบแฟนเนี่ยนะครับมันน่าจะตรงข้ามกับการใช้ชีวิตในระบบของครอบครัวนะครับซึ่งหนังสือที่อาจารย์นาอีมได้เตรียมเอาไว้ที่จะแจกพี่น้องเนี่ยเป็นหนังสืออะไรครับอาจารย์นาอีมครับ
ครับผมก็เป็นหนังสือนะฮะเพิ่งออกมาจากโรง โรงพิมพ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะศิลปะการใช้ชีวิตคู่นะฮะอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้เนี่ยมีแจกด้วยกันสี่เล่มนะฮะมีพี่น้องร่วมร่วมบริจาคมาในการที่จะทำความความดีตรงนี้นะฮะศิลปะการใช้ชีวิตคู่เนี่ยอินชาอัลลอฮ์สำหรับพี่น้องที่โทรศัพท์เข้ามาสี่สายแรกนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของเอ่อการทำลายระบบแฟนเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
มันเราจะมีวิธีในการที่จะแนะนำอย่างไรพี่น้องสามารถที่จะโทรมาได้นะฮะจะเป็น
อืม
วัยรุ่นหรือจะเป็นคนที่มีเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีประสบการณ์เนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์มาร่วมรายการกับเราได้นะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆเนี่ยกับวัยรุ่นเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อฮะก่อนที่จะเข้าสู่ชีวิตการแต่งงานเนี่ยบางทีไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นระหว่างชายหญิงเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันไม่มันไม่เป็นไรนะอย่างที่อาจารย์บุคอรีบอกความรู้สึกเนี่ยมันเป็นปกติและไม่เป็นไรแต่ว่าระวังให้ดีว่าอย่าให้มันถลำไปด้านการกระทำของเราเนี่ยให้ดีให้อยู่ในกรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้วางไว้นะฮะซึ่งถ้าพี่น้องยังไม่โทรมาเนี่ยผมจะขอเสนอนำเสนอข้อแรกๆนะฮะว่าการที่เราจะสู่อยู่ในสมรภูมิตรงนี้เนี่ยขอนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยกับเยาวชนโดยตรงนะฮะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในสมรภูมิรบเลยนะฮะ
ครับ ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็มีสายสดเข้ามาก็ให้
ครับ
ให้โอนสายเข้ามาก่อนได้เลยครับ
ครับตัดสายเข้ามาพูดคุยผ่านทางรายการของเราได้เลยนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ขอบคุณสลามฮุตลับกาตุครับ
ครับพี่น้องรับชมจากที่ไหนครับ
จากสงขลาครับผม
จากสงขลาครับอินชาอัลลอฮ์ครับครับพี่น้องมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับที่เราได้ตั้งคำถามไปนะครับในการป้องกันหรือว่าทำลายระบบแฟนนะครับเชิญเลยครับ
ครับผมเอ่อก็ต้องเอ่อแนะนำคนในครอบครัวก่อนครับ ถ้าเรามีลูกมีน้องหรือว่าเอ่อมีคนในอุปการะของเรานะครับ คือเราก็สามารถเอ่อที่จะแนะนำว่าสิ่งที่ดี ถ้าไม่มีแฟนอ่ะมันมันเสียยังไง แล้วก็ไม่มีแล้วมันดียังไง เหมือนผมเนี่ยเป็นผมสามารถให้ตัวอย่างกับน้องๆได้ว่า
ครับ
ผมผมเนี่ยเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนสุนนะตอนนั้นสุนนะยังไม่เข้าผมครับ
ครับ
แล้วแบบว่าผมก็มีมีแฟนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ถึงเวลาก็ไปไปสู่ขอ แล้วก็มหาลัยสูงมาก
อืม ครับ
ผมก็ไม่สามารถที่จะหยุดตรงนั้นได้ เพราะว่าผมเนี่ยคบกันมานานแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ถ้าจะถอยก็ก็สงสารแฟนผมนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ต้องกัดฟันทนที่จะหามหัตที่มันสูงปี๊ดตรงนั้นอ่ะ ไปขอให้ได้เหมือนว่าเราไม่ไม่ไม่เป็นแฟนกันเราก็สามารถถอยมาได้แล้วก็ไปหาที่ที่มหัตที่มันเหมาะสม แบบนั้นผมก็แนะนำน้องๆแบบนี้นะครับ
ครับ ครับครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับอัลลอฮ์ตอบแทนนะครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับดาริรับหนังสือครับสลาม
ครับ
ครับ ก็จบไปสายแรกกับพี่น้องจากจังหวัดสงขลานะครับ โทรมาแนะนำในเรื่องของการทำลายระบบแฟน เล่าประสบการณ์นะครับเล่าประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้ฟังกันว่า
ครับผม ครับ
เอ๊ะ มัน มันไม่ดียังไงนะครับ มันผ่านมาแล้วมันรู้สึกมันถอนตัวยากด้วย
ครับ
สำหรับคนที่เคยผ่านในเรื่องของระบบแฟนนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ ก็ผ่านไปแล้วเล่มหนึ่งครับผม
ครับ หรือจะเป็นอาจารย์บุคอรีถ้าถ้าตั้งตั้งคำถามก็ได้เหมือนกันนะฮะว่าเออประเด็นไหนที่เราอยากที่จะให้พี่น้องเนี่ยร่วมได้แชร์ว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องโดยตรงนะฮะเมื่อกี้ที่ผมค้างไว้อยู่นิดนึงนะฮะว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในสมรภูมิรบนะฮะว่ากำลังต่อสู้กับชัยฏอนเนี่ยอย่างดุเดือดเลย
อืม ครับครับ อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะมาล่อลวงเราตัวเราเองเนี่ยมันก็คล้อยตามเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
และชัยฏอนเนี่ยก็จะมาล่อลวงด้วยดังนั้นเนี่ยให้เราตั้งเป้าไว้เลยว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้อยู่
ครับ
ดังนั้นทุกความผิดที่เราได้พลาดไปทำเนี่ยเราต้องรีบกลับมาหาอัลลอฮ์เลยหมายถึงว่าเพียงแค่มองเนี่ยต้องรีบกลับมาอิสติฆฟาร์เลยอย่าให้มันถลำมากไปจนกระทั่งถึงการพูดคุยการเป็นแฟนกันเป็นการเป็นอะไรกันเพราะเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะถอนกลับมาเนี่ยค่อนข้างยากมากครับ
อืม อืม ครับ ยากครับ ก็ถ้ามีสายสดนะครับ พี่น้องตัดสายสดเข้ามาพูดคุยในรายการกันได้เลยนะครับ ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ พี่น้องติดตามรับชมจากที่ไหนครับ
จากหาดใหญ่ครับ
จากหาดใหญ่ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ เอ่อ พี่น้องคำถามเดิมนะครับ แต่อยากให้พี่น้องนำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับ ให้แตกต่างกันนิดนึงครับว่า เอ๊ะ ระบบแฟนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่อิสลามเนี่ยไม่สนับสนุนอยู่แล้วครับ พี่น้องมีวิธีการที่จะสอนลูกหลานอย่างไรครับ ที่จะให้ไม่ ไม่ไปยุ่งกับระบบแฟนนะครับ หรือว่าทำลายระบบตรงนี้ครับ เชิญเลยครับ
ครับผมครับ วิธีการผมว่า คือมันอยู่ที่อ่าอ่ามันอยู่ที่เอ่ออ่าผู้นำในในบ้านนะคือหมายถึงว่าหัวหน้าครอบครัวนะฮะ
ครับครับ
ครับ
อ่าเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในบ้าน
ครับผม
อืม
ถ้าหากว่าผู้นำเป็นคนที่รู้จักแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัตินะคำว่าฝึกปฏิบัติผมเน้นนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าฝึกปฏิบัติไม่ฝึกปฏิบัติเรียนรู้ในเรื่องของสุนนะของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
แล้วก็ไม่มีการมามุซากะเราะห์ในบ้านกับลูกกับเมีย
ครับ
อืม
และก็ไม่มีการฝึกฝนไม่มีทางนะสังคมไทยไม่มีทางครับ
อืมครับ
คนมุสลิมในประเทศไทยจะไม่มีทางที่จะควบคุมเด็กไม่ให้ไปคบค้ากันข้างนอกได้ครับ
อืม
มีทางเดียวคือจะต้องคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องรับผิดชอบเป็นหุกกลมที่ต้องรับผิดชอบที่จะต้องเรียนรู้และเอาความรู้นั้นมาสอนกับลูกกับเมีย
ครับ
และในในเวลาเดียวกันตัวเองที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องปฏิบัติด้วยครับ
อืม
เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกนี่คือครับนี่คือคือสิ่งที่ผมมาแนะนำครับ
อืม ครับผมครับผมยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับพี่น้องให้ให้เบอร์โทรศัพท์กับทางทีมงานไว้หรือยังครับ
ให้เลยครับให้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับครับยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับ
เอาครับขอบคุณมากครับ
ครับบอกเลย
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับมาชาอัลลอฮ์ครับเป็นคำแนะนำที่ดีมาก
ดีมากนะฮะ
ครับผมหน้าที่หลักในการที่จะป้องกันในส่วนตรงนี้ครับเป็นหัวหน้าครอบครัวครับเป็นหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวนะครับที่เราได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของซุนนะห์ท่านนบีนะครับเรียนรู้อะไรที่เป็นแบบอย่างท่านนบีมาแล้วเนี่ยถ้าไม่เอามาสอนเนี่ยเท่านั้นแหละ
อืม ครับผม
นะครับเป็นปัญหาที่ที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าหลายๆสังคมหลายๆครอบครัวเนี่ยอาจจะอาจจะยังไม่มีเกรงว่าตัวเองไม่มีความรู้นะครับมีหลายครอบครัวนะครับที่ตัวเองเป็นผู้นำครอบครัวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่มีความรู้ก็เลยไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะเป็นนำเสนอในครอบครัวนะครับก็เป็นหน้าที่แล้วแหละครับเป็นหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาตัวของเราเองนะครับเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรกครับ
ครับ ก็คือนอกจากมุมของตัววัยรุ่นเองแล้วเนี่ยวัยรุ่นก็ต้องเผชิญหน้ากับด้วยตัวเองแล้ว
อืม อืมอืมครับ
ตัวครอบครัวเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะที่ได้โทรมาแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากนะที่ให้ผู้เป็นพ่อหรือผู้นำครอบครัวเนี่ยวางนโยบายดีๆในครอบครัว
อืม ครับ อืม อืม
ลูกของเราเนี่ยให้มีกรอบหน่อย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่าให้ลูกเนี่ยรู้สึกแหยงจนเกินไปจนไม่กล้าที่จะปรึกษากับตัวเราเองนะฮะ
ครับ ครับ ครับผมครับผม
ขอยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับก็สายต่อมาถ้ามีแล้วตัดสายเข้ามาได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้องรับชมจากที่ไหนครับ
ประชาอุทิศทุ่งคุค่ะ
อยากประชาอุทิศทุ่งคุนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเอ่อสิ่งที่อยากจะให้นำเสนอน่าจะคล้ายๆกันครับคำถามคล้ายๆกันว่าเอพี่
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
ใช่ค่ะ
น้อง มีวิธีการป้องกันนะครับหรือว่าจะปลูกฝังลูกหลานของเราอย่างไรครับให้พ้นจากระบบการเป็นแฟนกันในสังคมครับเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ต้องเหมือนกับว่าเราต้องให้วัคซีนเขาตั้งแต่ยังเริ่มประถมเลยค่ะเริ่มเรียนประถมเลยนะคะต้องต้องให้เขารับรู้เรื่องศาสนาให้เยอะๆเลยค่ะให้เขาศึกษาเรียนรู้นะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วแล้วเขาก็จะ ก่อเหมือนกับเพิ่มวัคซีนในตัวเขาเองไม่ให้มีอะไรมาแพร่วพานได้อะค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะแล้วแล้วแล้วผู้ปกครองเนี่ยค่ะต้องคอยแบบเหมือนกับไปไหนต้องไปด้วยกันไปจนให้เขาไปติดติดกับเขาตลอดเวลาจะออกไปจากบ้านไปไหนอย่างเงี้ยจะเหมือนกับต้องมีม้ารอมไปตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับก็กรณีถามนิดนึงนะครับว่าถ้าหากว่าเราส่งลูกไปที่โรงเรียนนะฮะ
ครับ
แล้วการที่ลูกไปโรงเรียนแล้วเนี่ยอาจจะไปเจอสมมติลูกเราเป็นลูกสาวเนี่ยเราไปเจอกับ
อืม
ค่ะ
ผู้ชายที่โรงเรียนเราจะมีแนะนำคำสอนให้กับลูกสาวอย่างไรฮะโอเคเราให้ลูกสาวคุมฮิญาบออกไปจากที่บ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไปเจอกับผู้ชายเนี่ยบางทีลูกสาวเอามาถูกจีบเนี่ยเรามีวิธีในการที่จะให้ลูกสาวเนี่ยเอ่อป้องกันตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับ
คือถ้าถ้าสมมติเขาเรียนรู้เรื่องศาสนาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วตัวคุณแม่หรือคุณพ่อเองเนี่ยจะต้องประสานกับทางโรงเรียนเหมือนเหมือนกับตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะให้ลูกได้เรียนโรงเรียนที่เขามีการคุมฮิญาบด้วยแล้วก็มีอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นมุสลิมหมดทั้งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมครับ
เป็นอิสลามเราอย่างเงี้ยค่ะคือเราพยายามให้เขาใกล้ชิดกับศาสนามากที่สุดเลยแล้วก็อย่าให้เขาออกนอกลู่นอกทางไปโดยที่ว่าเขาไปคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โรงเรียนใช่ไหมคะ
อืมดีมากครับ
เขาก็จะต้องแบบไปพบเจอเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างนี้เราก็ต้องประสานประสานกับคุณครูที่โรงเรียนเลยคุยพยายามคุยพูดคุยกับคุณครูให้มากที่สุดเวลามีการประชุมผู้ปกครองก็ต้องไปไปเพื่อรับทราบอะไรต่ออะไรของทางโรงเรียนข้อบกพร่องอะไรของลูกเราหรือว่าของเพื่อนเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะเพราะเวลาอยู่ในห้องประชุมเนี่ยคุณครูก็จะให้เปิดใจกันว่าเออคุณผู้ปกครองคนไหนมีปัญหาอะไรคุณครูก็จะช่วยกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
อ่าเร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 าจะทิ้งห่างลูกไม่ได้เลยเด็ดขาดเลยอะค่ะไม่ว่าเขาจะโตอยู่มัธยมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้ว่าถ้าสมมติว่าเรียนระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเป็นผู้ปกครองแล้วหรือว่ามีใครที่ไปเพื่อนร่วมเดินทางแถวบ้านไปด้วยกันเนี่ยนะก็ไปให้ไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันคือแบบไม่ให้เขาปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับครับครับ
เดินทางคนเดียว
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับนำเสนอให้
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ดีดีมากนะครับแล้วก็ให้ให้ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยนะครับกับทีมงานนะครับ
ได้ต่างมุมมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับเดี๋ยวรับหนังสือนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเป็น
ครับครับ ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ค่ะ
ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ ผมก็จบอีกสายหนึ่งกับพี่น้องผู้ปกครองนะครับที่
อืมอืม
ให้การระแวดระวังอย่างมาก ผมว่าดีมากเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ
ครับ
กับเยาวชนหลายๆ หลายๆคนปล่อยนะครับ หมายถึงว่า เอ๊ะ เขาโตแล้วก็น่าจะให้เขาได้ ได้ไปเอง ได้เรียนรู้เองอะไรได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าไม่มี ไม่มีคุณพ่อนะครับ มี ไม่มีมะรอมเนี่ยคอยที่จะไปดูแลด้วยนะครับ อาจจะทำให้ไปเสี่ยงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ คุณแม่ดีมากเลย คุณแม่ประสาน
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะ
ประสานกับทางคุณครูด้วยนะครับ เวลามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะได้นำเสนอกับคุณครูและช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วช่วยกันป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับดีกว่ามาแก้ไขในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ยะซากิลลาฮ์ค็อยรอนครับ สำหรับสายที่โทรเข้ามานำเสนอนะครับ มีหลายมุมด้วยกัน
มีประโยชน์มากนะครับที่
มีประโยชน์อย่างมากมายเลยนะครับ
ให้มุมต่างๆที่อินชาอัลลอฮ์นะฮะพี่น้องผู้ฟังทางบ้านเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากข้อแนะนำของพี่น้องที่โทรมาด้วยนะครับ
ครับผมก็น่าจะมีสายสดมาอีกนะครับ ทีมงานตัดสายสดมาพูดคุยทางรายการกันได้เลยครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์ครับ
ครับ
ครับผม
ในเรื่องไอ้หัวข้อที่อาจารย์ได้ถามเมื่อกี้นะฮะ
ครับครับ
ผมคิดว่า เราจะเราคนมุสลิมเนี่ยนะเราหนีไม่พ้นคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับผม
ทุกๆเรื่องที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะเราต้องกลับไปอยู่ที่คำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะนบีว่าแต่ละเรื่องเนี่ยอัลลอฮ์ว่ายังไงนบีว่ายังไง
ครับ อืม
ครับผม ใช่ครับ
เราเราจะหนีไปอย่างอื่นไม่ได้ฮะ
ครับ
อาจารย์จะถามคนทั่วไปและถามให้เป็นไอ้เขาออกความคิดเห็นไม่ได้ฮะจะต้องเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะนบีว่าอย่างไรในเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทุกๆเรื่องนบีได้ทำไว้เป็นกรอบและก็เป็นสุนนะเป็นคำสั่งหมดแล้วฮะ
อื ม อืม ครับ ครับ
ฮะหมดแล้วทุกเรื่องหมดแล้วฮะต้องกลับไปคำสั่งและก็สุนนะทุกๆคนที่จะตอบไปต้องเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และก็สุนนะนบีถ้าไม่ใช่ด้วยสองอย่างนี้ผมถือว่าไม่ใช่ศาสนาครับ
ครับ อ่าชัดเจน
อ๋อ ครับ
ครับผมครับครับ
ชัดเจน ครับผม ครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับมีมี
ครับครับ
มีอะไรนำเสนออย่างอื่นอีกไหมครับ
อ่าไม่เป็นไม่มีค่อยๆวันหลังอีกครับไม่เป็นไรผมดูทุกวันครับไม่เป็นไรครับ
มีไหมครับไม่มี อ๋อครับผม ครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ พี่น้องโทรมาจากที่ไหนครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ เอาวางไปแล้ว โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับ โทรมาแนะนำครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอครับ เจ้านาอีม เราอยากจะนำเสนอเรื่องของซุนนะห์ แล้วก็กิตาบุลลอฮ์แค่นั้นนะครับ เราไม่นำเสนออะไรที่มากกว่านี้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยโทรมามีส่วนร่วมในรายการนะครับ ส่วนหนึ่งคือเราอยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ
ครับ
จะได้มีส่วนร่วมกันในการทำงานศาสนานะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่พี่น้องนำเสนอมาถ้าหากว่าขัดต่อหลักคำสอน
เราก็จะจะพูดนะครับเราก็จะจะ
อ่านะครับ เราก็จะ
จะไม่ปล่อย
จะไม่ปล่อยครับ แต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องนำเสนอนะครับ เพราะว่าวิธีการนี่แหละครับ
วิธีการใช่ไหมครับ?
วิธีการที่สามารถที่จะทำได้อย่างหลากหลายแน่นอนครับหลักการปฏิบัตินะครับ
อืม
เราเอามาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนนะครับ แต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย เนื่องจากสังคมเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกันแหละ
อืม
สังคมในสมัยท่านนบี นบีอยู่ด้วยนะครับ นบีสามารถที่จะที่จะแนะนำนะครับ ตักเตือนบรรดาซอฮาบะห์ได้อย่างใกล้ชิดครับ แต่ในยุคของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับ เขามีวิธีการที่จะป้องกันนะครับ ครอบครัวของเขาเนี่ยให้พ้นจากฟิตนะห์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ด้วยกับวิธีการที่อาจจะต่างกันนะครับ ก็เปิดโอกาสเปิดเวทีให้พี่น้องได้โทรมามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ
ได้โทรมามี ข้อเสนอนะครับ แล้วก็มาพูดคุยผ่านรายการกันครับ
ครับผม ก็คือพี่น้องก็ ก็ ก็คือหวัง หวังดีนะครับ อยากที่จะให้เราเนี่ย
ครับครับ
คือผมเข้า เข้าใจว่าไม่อยากที่จะให้
อืม
คือถ้าพี่น้องทางบ้านเนี่ยนำเสนออะไรมา บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เนี่ย
อืม อืม
ก็เกรงว่ามันอาจจะผิดพลาดแต่ก็ให้สบายใจได้นะฮะอินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับครับ
ถ้ามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็จะพยายามนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยกลับไป
ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บุคอรีบอกว่าในส่วนของวิธีการต่างๆนี้เนี่ย เรามีความต้องการอย่างมากว่าบางทีเนี่ยคือเรามีโจทย์แบบเนี้ย
อืม ครับครับ
อัลลอฮ์บอกแบบนี้บอกอย่าเข้าใกล้ซินาเนี่ย
อืม
แต่วิธีมันจะไม่ให้เข้าใกล้ซินาเนี่ยอย่างไรบ้างจะส่งลูกไปมันบางทีมันก็ไม่ได้นะ
อืมยังไง ครับ อืม
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ ถ้าจะเอาไม่ ไม่ให้ลูกไปโรงเรียน มันหมายถึงว่าเอาแล้วใครจะเป็น เป็นคนมาดูแลลูก
อืมครับ
เพราะมันก็ต้องมีทางเลือกเป็นทางออกให้กับเขานะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาตัวกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยเอาเป็น
อืม เป็นหลักอยู่แล้วครับ
เป็นหลักแล้วก็เอามาดูว่ามันจะปรับใช้กับชีวิตประจำวันตรงนี้ของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้าง
อืมครับ
มีวิธีหรือหนทางที่เป็นทางออกอย่างไรบ้างครับไม่ทราบว่าเมื่อกี้ให้
ครับ
ให้เบอร์มาหรือเปล่า ถ้า ถ้าพี่น้องท่านเมื่อกี้ให้มาเนี่ยก็ จบไปแล้วสี่เล่ม
จบแล้ว
อาเชิญครับ
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับครับ
ครับจากไหนครับผม
อ่าจากสวนหลวงรเก้าครับ
ส่วนของรเก้าครับครับพี่น้องคำถามเดิมนะครับที่อยากจะให้พี่น้องนำเสนออาจจะมีวิธีการที่ต่างกันนะครับว่าเอ๊ะมีวิธีการในการที่จะป้องกันตัวเราเองนะครับครอบครัวของเราเนี่ยครับลูกหลานของเราเนี่ยให้พ้นจากระบบแฟนนะครับที่มันไม่เป็นที่ฮาลาลในหลักการอิสลามอย่างไรบ้างครับ
ครับผมเชิญครับ
อย่างแรกผมคิดว่าควรจะให้ปลูกฝังเด็กให้เกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ครับว่าอัลเลาะห์เนี่ยสั่งสอนว่าเรื่องซินาอะไรตรงเนี้ยการผิดประเวณีเนี่ยเป็นบาปใหญ่นะฮะแล้วอย่างเรื่องระบบแฟนอย่างเงี้ยมันก็สืบเนื่องไปถึงการเป็นทำซินาอะไรอย่างเงี้ยฮะการ
ครับ
ครับ
ใกล้ชิดกันของระบบแฟนอะไรเงี้ยมันก็เป็นซินาแล้วต้องปลูกฝังให้เด็กรู้ว่าบาปใหญ่แล้วเนี่ยอัลเลาะห์จะทำยังไงกับผู้ที่ทำบาปเหล่านี้ ครับ
ครับ ครับ
คือการคือการปลูกฝังเด็กใช่ไหมฮะ
ครับใช่ฮะก็ต้องปลูกฝังให้ให้ให้เด็กกลัวต่อบาปเหล่านี้ฮะแล้วก็ต้องปลูกฝังให้เด็กเชื่อมั่นในอัลเลาะห์ว่าอัลเลาะห์เนี่ยมีอยู่จริงแล้วอัลเลาะห์ไม่ละเลยการลงโทษเหล่านี้
เอาเอา อ๋อครับผมครับดีดีมากนะฮะอ่ะผมถามนิดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าแล้วถ้าหากว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นเป็นวัยรุ่นแล้วถ้าหากว่ามีพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทันที่จะใส่ใจในช่วงเวลาเด็กเนี่ยเรามีวิธีที่จะแนะนำเพิ่มเติมหรือไม่หรือเปล่าครับสำหรับครอบครัวที่อาจจะมีลูกโตขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามาตระหนักแล้วช่วงแรกเขาอาจจะยังไม่ทันตระหนักเนี่ยเรามีวิธีที่จะแนะนำเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ครับ อืม ครับ
เอ่อ ก็ ก็ต้องอ่าให้เขากลับไปทบทวนนะฮะเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับซุนนะห์อ่าของนบีเนี่ยสอนเกี่ยวกับอ่าการการวางตัวยังไงถึงจะถูกนะครับแล้วก็ให้เขาไปทบทวนว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอัลเลาะห์อัลเลาะห์ตรัสไว้ว่าอ่า สิ่งเหล่านี้มันถือเป็นอ่าซินาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ โอเคครับครับผมยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับเราตอบแทนความดีครับสลาม
ก็จบไปอีกสายหนึ่งนะครับกับพี่น้องโทรมาจากศูนย์รเก้านะครับก็นำเสนอว่า
อ่า
น่าจะเป็นการปลูกฝังกับเด็กเยาวชนตั้งแต่เล็กนะครับว่า
ดีมากนะครับ
ว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ห้ามไว้อย่างไรนะครับมันเป็นบาปใหญ่และที่สำคัญเมื่อกี้พี่น้องบอกว่าบทลงโทษด้วย
อืม ครับ
อ่านะครับถ้าหากว่าเด็กๆเนี่ยได้ได้สัมผัสถึงอ๋อมันบทลงโทษมันมันน่ากลัวมันมีการลงโทษอย่างไรบ้างนะครับอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงความเกรงกลัวมากขึ้น
ครับเพราะบางทีเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เราสอนหรือได้รับการเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยว่าเออผู้ใหญ่เขาสอนมาว่าให้กลัวแบบนั้นกลัวแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ อืม
บางทีมันถูกปลูกฝังมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะแต่ทำให้เราเนี่ยกลัวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปด้วยสอนให้กลัวผีกลัวอะไรต่างๆเนี่ยพอเวลาคนเด็กโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็กลัวไปด้วยทั้งที่บางทีก็มีจริงบ้างไม่มีจริงบ้างใช่ไหมฮะในเรื่องที่สอนให้กลัวเหล่านี้แล้วนับภาษาอะไรกับการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ยแล้วเด็กจะไม่ได้รับซึมซับตรงนี้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แน่นอน
อืม อืมครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ผมมีความกังวลนะครับถึงพี่น้องที่ที่ทางที่อยู่ทางบ้านนะครับที่อาจจะ พูดไปโดยที่เราไม่ได้ระวังมากนะครับหมายถึงว่าเด็กเล็กๆครับอาจารย์อิมผมเห็นในสังคมทั่วไปนะครับอาจจะไม่ใช่สังคมมุสลิมนะครับแต่ไม่รู้ว่าในสังคมมุสลิมมีประเภทนี้หรือเปล่านะครับเออเด็กผู้หญิงลูกของเราเองเนี่ยนะครับ เดินอยู่แล้วก็มีเด็กผู้ชายลูกของคนอื่นเนี่ยเดินอยู่ แล้วเขาก็เดินใกล้กันเขาคุยกันเขาบอกไอ้ชอบกันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าไปปลูกฝังเด็กไปปลูกฝังเด็กว่านี่นี่เห็นไหมเข้าหาผู้หญิงแล้วเข้าหาผู้ชายแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมากนะครับนั่นคือการปลูกฝังแล้ว
<laughs> ปลูกฝังครับ
นะครับแค่คำพูดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับในช่วงที่เขาเนี่ยอยู่ในวัยเด็กเนี่ยนะครับนั่นคือการปลูกฝังเขาแล้วนะครับทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อเขาจะต้องอ๋อต้องชอบกับผู้ชายเหรอสำหรับเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะต้องชอบกับผู้หญิงเหรอสำหรับเด็กผู้ชายนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังกันอย่างมากนะครับในเรื่องของการสอนนะครับถ้าหากว่าเราใช้อิสลามนะครับดำเนินชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราตลอดเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเราเองคนในครอบครัวของเราครับอินชาอัลลอฮ์เราจะจะได้รับการปกป้องนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่โดนชัยฏอนเนี่ยมันมันยุแย่มันทดมันมาหลอกลวงเรานะครับโดนบททดสอบในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะย้อนกลับไปหาหลักการกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ได้เช่นเดียวกันครับก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวของพี่น้องมุสลิมครับ
ครับ ครับผมดังนั้นนะฮะอย่างที่นำเสนอไปนะฮะว่าการที่เราเนี่ยอยู่บนดุนยานี้เนี่ยชัยฏอนไม่ปล่อยให้เราเนี่ยอยู่แบบสบายๆแน่นอนชัยฏอนไม่ปล่อยให้เราเนี่ยได้กลับไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนและพี่น้องอย่าลืมนะฮะว่าที่เราไปอยู่บนโลกนี้เนี่ยมันเพียงแค่ชั่วคราว
ครับ อืม อืม ครับ
บ้านเดิมของเราเนี่ยคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและชัยฏอนเนี่ยคือตัวเอ่อตัวตัวเหตุต้นเหตุนะฮะในการที่จะทำให้นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยต้องอยู่บนมาอยู่บนโลกนี้
ครับ
มันคือมันคือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอนุญาตจากอัลลอฮ์เนี่ยให้มันเกิดขึ้นแล้วฮะแต่ว่าชัยฏอนเนี่ยคือผู้ล่อลวงนบีอาดัมในเมื่ออยู่ที่สวรรค์และในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่บนโลกนี้เนี่ยแน่นอนชัยฏอนคงไม่ยอมที่จะให้เราเนี่ยกลับไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างง่ายนะแต่แบบนี้ครับพี่น้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราทราบเสมอนะฮะว่าอัลลอฮ์อยู่กับเราเสมอ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
อัลลอฮ์อยู่กับเราตลอดอัลลอฮ์พร้อมที่จะให้อภัยโทษในความผิดบาปของเราจะทำมากมายขนาดไหนเนี่ยเราต้องเข้าใจข้อเท็จจริงตรงนี้
ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะพลาดไปทำซินาบางคนอาจจะพลาดไปทำความผิดต่างๆเนี่ยอาจจะไปมีแฟนจากคนที่ไม่เคยมีแฟนเลย
อืม
ชัยฏอนเนี่ยล่อลวงให้เขาเนี่ยพลาดไปมีแฟนแล้วยังไงต่อมันก็จะหลอกต่อบอกว่าโอ้โหที่ทำมาเนี่ยเหมือนกับล้มเหลวทั้งหมดเลยเราอุตส่าห์ประคับประคองมาให้เป็นคนดีรักษาเนื้อรักษาตัวมาพอมาวันนี้ยังไม่ทันแต่งงานเกิดมีแฟนมาก่อนเนี่ยเกิดมีปัญหาปัญหาว่าคือรู้สึกความรู้สึกไม่ดีรู้สึกเฟลมากเลยตกต่ำมากเลยทำยังไงล่ะอันนี้แหละครับคือความรู้สึกตกต่ำเนี่ยจริงๆแล้วมันมีส่วนที่ดีนะฮะ
ครับ อืม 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 ครับ ครับ อืม ครับครับ
แต่ถ้าหากมันเกินเลยเนี่ยนั่นคือแผนการของชัยฏอน
อืม
ที่มันไม่ต้องการที่จะให้เราเนี่ยกลับไปเป็นคนดีมันก็จะมาบอกเราโอ้โหที่ทำมาแสดงว่าเราจะกลับเป็นคนดีมันจะไม่ขาวอีกขาวสิครับขาวได้ทำไมจะขาวไม่ได้ใครเป็นคนบอกว่าขาวไม่ได้
ครับ อืม อืม อืม
เพราะอัลลอฮ์เนี่ยจะอภัยโทษในความผิดบาปที่ผ่านมาทั้งหมดเลย
ครับ
ก็แสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขาวได้มีเงื่อนไขคือเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนก็ไม่ปล่อยทำความเอ่อทำความความดีมาตลอดมันก็หลอกให้ทำความชั่ว
อืม อืม ครับ อืม
ทำความชั่วแล้ว มันก็หลอกว่าไม่ให้เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์
อืม
แต่เราก็ต้องเตาบัตตัวเตาบัตตัวมันก็จะมาหลอกอีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในสมรภูมิตลอดมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบี
ครับ ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานนะฮะว่าชัยฏอนเนี่ยได้กล่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
ขอสาบานด้วยเกียรติของพระองค์ท่าน
อืม
ข้าจะล่อลวงพวกเขาหมายถึงลูกหลานของนบีอาดัมเนี่ยมนุษย์เนี่ยตราบใดที่วิญญาณของพวกเขายังอยู่ในร่างกายของพวกเขา
อืม อืม
และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบชัยฏอนบอกว่าขอสาบานด้วยเกียรติและความสูงส่งของข้าข้าก็จะอภัยโทษให้กับพวกเขา
อืม
ตราบใดที่พวกเขาเนี่ยขออภัยโทษ
อืม
นั่นหมายความว่าหนทางชัยฏอนเนี่ยชัดเจน
อืม
มันล่อมันกัดไม่ปล่อยแน่นอนจนกระทั่งเราเนี่ยเสียชีวิตมันไม่ยอมปล่อยและหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งชัดเจนยิ่งกว่า
ครับ ครับ อืม อืม
อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับบ่าวที่กลับมาหาอัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยมันเหลือที่ตัวเราแล้ว
ครับ ครับ
เราจะชัดเจนไหมและมันธรรมชาติของมนุษย์มันมีความผิดตลอดเวลาดังนั้นเราก็ต้องชัดเจนว่าเราต้องปรารถนาจะขออภัยโทษกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาครับ
ครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับบริสุทธิ์ต่อการทำงานศาสนาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแล้วขอให้พระองค์เนี่ยได้ทรงปกป้องเรานะครับให้พ้นจากฟิตนะห์ต่างๆที่บรรดาชัยฏอนทั้งหลายเนี่ยนะครับทำการล่อลวงทำการหลอกล่อนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบแฟนที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับเราอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่อาจจะเคยพลาดนะครับในเรื่องต่างๆตรงนี้นะครับหรือว่าเด็กๆคนในครอบครัวของเราอาจจะเคยพลาดในส่วนต่างๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราปล่อยเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งเป็นผลลบนะครับตามมาอย่างมากมายนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ย้อนกลับมานะครับในพระดำรัสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในหลายหลายๆอายะห์ด้วยกันนะครับที่พูดถึงในเรื่องของการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับอัลลอฮ์ก็จะทรงรับการกลับเนื้อกลับตัวครับและอย่าลืมครับที่จะต้องปลูกฝังการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการพบปะกันคนในครอบครัวกันให้มากๆนะครับเพื่อที่จะได้รู้ถึงปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเรานะครับและอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้านะครับเราก็ยังคงอยู่ในในเนื้อหาของสัมพันธ์ต้องห้ามเช่นเคยนะครับก็ยังคงมีเนื้อหาที่มีความสำคัญครับว่าเอ๊ะสัมพันธ์ต้องห้ามเนี่ยนะครับนอกจากการปะปนกันการคบหากันแล้วนะครับก็ยังมีวิกฤตต่างๆที่มันจะเกิดตามมานะครับในเรื่องของสัมพันธ์ต้องห้ามเช่นกันครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่รายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับมีความหวังมีความต้องการนะครับที่จะให้สังคมทั้งสังคมเนี่ยนะครับหันมาสนใจอิสลามหันมาใช้ระบอบการปกครองแบบอิสลามอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าหากว่าเราไม่ได้ใช้อิสลามเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่มีความสุขนะครับมีความสุขก็เป็นแค่ชั่วคราวชั่วครู่เท่านั้นครับแต่ถ้าหากว่าอิสลามเข้ามา
อามีน อามีน สัมพันธ์ต้องห้ามต่ออินชาอัลลอฮ์ ครับแล้วมันมันไม่ไม่เป็นไม่เป็นคำตอบของทุกปัญหานะฮะ
ครับครับ
ครับผม
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการมาตลอดนะครับบางครั้งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบ้างครับพี่น้อง
ครับมาอัพนะครับมาอัพจริงๆนะฮะ
พี่น้องนำเสนอมานะครับก็เป็นที่ยินดีนะครับเป็นที่ยินดีที่อยากจะตอบรับนะครับคำตักเตือนคำแนะนำนะครับที่พี่น้องได้ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมก็ขอญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนญะซานะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ติดตาม ชมรายการของเราเนี่ยมาตลอดนะฮะขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีแก่ทุกท่านในอย่างมากมายและเราเนี่ยก็ยังคงเสมอนะฮะที่เราอยากที่จะปรารถนาให้พี่น้องเนี่ยโทรศัพท์กันเข้ามาเนี่ยตักเตือนเราอาจจะมีข้อเสนอแนะบางทีอาจจะเป็นคำถามอาจจะเป็นข้อเสนอแนะอาจจะเป็นข้อแนะนำต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ยินดีทุกประการเลยนะฮะที่จะให้รายการตรงนี้เนี่ยเป็นรายการของพี่น้องที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะฮะส่วนตรงไหนที่มันบกพร่องจริงๆที่พี่น้องอาจจะไม่ได้เตือนเรามาเนี่ย
ครับ ครับครับ
เราก็จะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เราได้ผิดพลาดหรือว่าบกพร่องไปตรงนี้ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับสำหรับวันนี้เราก็คงจะหยุดการพูดคุยไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสหน้าเราจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับที่เราจะพอสามารถที่จะหาข้อมูลมาได้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์